ลื่อนด้วยโยม นะไม่รู้รถค่อยในปั๊มนี่ เขาอีปิดแล้วโยม นะก็เจริญพร ร้อยงานจันทีนี้คนเรานี่ลูกสิ่งสำคัญมันต้องเรียนรู้ลูกเออนะอย่าทำในสิ่งที่ชั่วให้ทำในสิ่งที่ถูกต้องนะลูกนะ นายเปียกนายผุดแก้วนี่มาไม่ไม่คิดทำไรพุทธ เออแล้วเตือน กินแต่น้ำต้มพ่อมีตายโห้งแล้ว ก็อย่าไอ้เปียก นี่มึงกินกันได้ลูกน้ำต้มมึงกินก็ไปใช้ไอ้ทำเต้าได้ก็ไอ้ใจต้นปลอก แล้วไปกินใช้อย่าก้องปะนั้น มึงไม่นึกถึงพระคุณพ่อพระคุณแม่ผู้บิดามารดาผู้ดูแล ให้ไปกินน้ำต้มกินก็ไปใช้อะ บ้าปนเรื่องแล้วกันไอ้เปียกกูแลเตียบโย จริง วันตีสิบสองที่ห้าก็กลับไปหาแม่ไปร้องเพลงให้แม่กว้างขาน้ำนุ่มกูร้องให้แม่กว้างแล้วแม่รำเลยเพลงไรขาน้ำต้ม เพลงไรก็เพียกขาน้ำต้มมา ในรองเปลือกขาน้ำต้มกง น้ำท่อมมีบุญคุณอันยิ่งใหญ่ โอ้หลอดไฟ มาใจน้ำโคกไม่โชคช่วงจี ยากันยุง อันยาวกับขี้เต้าเผาผี ใส่ในหม้ออย่างดี โอกาสวันนี้ยกตั้งบนไฟ แย่งลอดดังพลูดแล้วดูดอย่างแรง เอาน้ำแข็งไอ้ก้อนใหญ่น้อย ทยอยลงไป ยากันยุง ที่ปรุงผสมลอดไข่ อีกไม่นานเท่าไรมันนอนขี้ไหลแล้วตายโหงเอง คนกับเพลงปลอๆมาตบไม่มือ นุกกันนะ นี่เราก็สังคมแต่เปลี่ยนไป ยาเสพติดนี่มันมากมาย อันในน้ำต้มนี่ตัวมดเนี่ยเด็กตายเด็กกวนไม่ปล่อยเลย พ่อแม่ต้องให้เรียนเมานำต้มเนี่ยมวนจัดแต่ว่าดีจริงเต้ากรุงเทพเต้าดินแดงประนี้เด็กไม่ยุ่งอันนี้เลยตีต้มมันอ๋อ กูป่าขึ้นกวนอย่างนี้ว่าหลงกูมึงเนี่ย มึงที่ไปออกคอยอยู่จังมาแต่บ้านเราดูแม่ประนี้ว่าโปลกนักว่าบ้านเราเลย บ้านเราเบาแล้วนำตอมวังนี้เพื่อ รัฐบาลก็จ้างไปตึงผู้ใหญ่บ้านและคณะกำนัน บอกว่าบ้านใกล้มีแต่มีต้นตอมให้ก่อนให้หมด อันนี้คือนโยบายก่อนใช่ก่อนอย่าให้เด็กมันต้มเลยกันมาไม่ต้มเลยเด็กอีต้มไม่ได้ทำแบบนั้นมาตุกไม่กูวะ จริงไปคนต้มอย่าให้เด็กต้มนี่นโยบายนี่กูไม่ชอบเลย จำมุดว่าต่อไปเด็กกูต้มใบยางกินกันเลยตึงไม่ก่อนยางจ้า เลยตัดเปรตระทีนี้ ตัดโลโก้ตำกี้กูจัดตายโอ่งเราเลย มันปานมึง ก็จับกันดีแล้วมันจะได้เบาบางจากใบยามุกกันได้กันเรื่องอาจจะอยากกำกันปล้นกันเย็นกันได้หมดไปมั่ง พวกนี้ก็จับหมดเลยเด็กแต่ติดนำต่อหมดจับกั้งมีรถกั้งไปได้ตัวแล้วป้าไปกั้งไว้จ้ามเดือนไปอบรม เปลืองเบี้ยเปล่าเปล่าป่าโลกเพื่อนไปอุ้งข้าวเลี้ยงเปรตอยู่ ก็ป้าไปบำบัดมาไว้มึงเชื่อแต่เด็กเตรียมอยู่ยิงงามมันยิงทำเราจะนันโยนเพ้อไปนี่ ใต้ก็ใจโลคูน พ่อแม่มันแลกมันยังไม่ขวังเลย มึงกินแล้ว แล้วมึงเคยเอ็นเด็กไรมั่งที่ว่าออกมาแล้วเลิกได้กูเว้นหน่อยคน ลบมาจากที่อบรมมันเว้นมาต้มไม่แล้วร้อยว่าเดิมไป ใจเด็กไปโย่ไล่รอยคนมันไปแหลกรูดกันเลยโบ อ๋อเออจริงอ่ะ ทำไรไม่เป็นแล้วเลย จริงกูไม่ยอมรับพุทธ ไปเที่ยวปรำอยู่กับเรื่องจับตอมนายกับบ้า ปรำอยู่แต่เรื่องจับตอมมันยาบ้าหล่นเมืองแล้วไม่ตุลา มึงแลกไงดีจะตกยิงแหละเปรต ใต้ใจกันแล้วโยก็ใจเลยแล้วเห็นกู